สวัสดีครับสงครามยูเครนเรื่องที่เราคาใจก็มีหลายเรื่องหนึ่งแล้วครับเรื่องเชียร์รัสเซียรัสเซียทำถูกรัสเซียเก่งอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่าสิ่งที่คาใจคือรัสเซียเนี่ยไปลุกรานเขารัสเซียคนโดนประณามรัสเซียไม่ใช่ฮีโร่นะครับสองก็คือเรื่องข่าวปลอมข่าวที่ว่ายูเครนนี่ยังสู้สามารถยึดคืนได้หลายเมืองอันนี้เป็นข่าวปลอมจริงๆแล้วรัสเซียยึดได้ทั้งประเทศยูเครนนี่ไปแล้วแต่ว่ายูเครนกับตะวันตกเนี่ยรวมหัวกันสร้างข่าวปลอมหลอกลวงชาวโลกเรื่องนี้ก็คาใจแอดมินมากนะครับข่าวมันก็ออกมาทุกวันสิ่งที่ค้างคาใจไม่ใช่อะไรนะครับสงสัยว่าเราอยู่โลกเดียวกันหรือเปล่า3ก็คือความเก่งกาจของรัสเซียรัสเซียมีคุณธรรมทำในสิ่งที่ถูกต้องรัสเซียนี่ชอบช่วยเหลือนานาประเทศไม่ทำในสิ่งที่ชั่วร้ายอารมณ์มันเหมือนรัสเซียอยากเป็นพระเอกแต่ว่าไม่ได้ดูหนังหน้าตัวเองนะครับแล้วก็มีคนเชื่อด้วยอันนี้แอดมินไม่ได้คาใจว่ามีคนเชื่อรัสเซียได้อย่างไรแต่ว่าคาใจกระบวนการคิดว่าคิดได้อย่างไรมากกว่านะครับ พอความเห็นเราไม่เห็นด้วยกับรัสเซียเราก็กลายเป็นติ่งสหรัฐอเมริกาไปพอพูดว่ารัสเซียไปลุกรานเขามันไม่ถูกต้องอันนี้ก็พูดว่าทีสหรัฐอเมริกาล่ะที israel ล่ะทีสงครามอิรักล่ะทีสงครามอัฟกานิสถานล่ะเล่าเรื่องยูเครนเนี่ยต้องพูดทุกเรื่องมันก็จะยาวไปนะครับจริงๆแอดมินก็เคยเล่าไปบ้างแล้วสงครามอิรัก1ครั้งที่1เนี่ยอิรักไปบุกคูเวตนะครับครั้งที่2อิรักไม่ยอมวางอาวุธก็เลยกวาดล้างอันนี้บางคนถามถึงอาวุธร้ายแรงเขาก็เอาภาพอาวุธเคมีมาโชว์อยู่กลับกันนะครับถ้าอิรักเนี่ยอยู่ใครอยู่มันไม่ไปยึดเขาก็ไม่มีใครมาทำอะไรอิรักได้อัฟกานิสถานก็เหมือนกันมันเกิดเหตุการณ์ในวันสหรัฐอเมริกานี่ถูกโจมตีและอัฟกานิสถานคือแหล่งกบดานของผู้ก่อการร้ายถ้าอัฟกานิสถานไม่มีผู้ก่อการร้ายก็ไม่ถูกโจมตีดูกรณีของพม่านี้เป็นตัวอย่างนะครับรบภายในไม่มีใครนี่เข้าไปยุ่งว่ากันด้วยเหตุและผลแอดมินก็ไม่ใช่ว่าจะเชียร์สหรัฐอเมริกานี้ทุกเรื่องอาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมคนไทยซึ่งก็ได้ประโยชน์จากสหรัฐอเมริกามาตลอดก็ยังมีบางกลุ่มที่ไม่ชอบสหรัฐอเมริกาเพราะว่าอะไรอันนี้มันขึ้นอยู่กับการเมืองด้วยรวมๆแล้วสหรัฐอเมริกาส่งเสริมประชาธิปไตยบางประเทศอย่างเพื่อนบ้านของไทยนะครับก็มีการเลือกตั้งตบตาเพื่อได้สิทธิ์ในการค้าเขาก็รู้ก็ไม่ให้หรอกครับส่วนมากสหรัฐอเมริกาใช้วิธีกดดันทางการค้าอย่างกรณีค้ามนุษย์ทำไม่ได้นะครับถ้าประเทศไหนไม่แก้ไขก็กดดันทางการค้าคว่ำบาตรกันไปพวกผู้มีอำนาจนายทุนไม่ชอบสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าจะกดขี่ประชาชนได้ไม่ถนัดมากนักก็ต้องต่อต้านปลุกระดมกันไปอันนี้มันก็แล้วแต่ประชาชนจะใช้วิจารณญาณนะครับ ส่วนกรณีของยูเครนนะครับมันชัดเจนว่ารัสเซียเนี่ยทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศต่อให้รัสเซียจะอ้างเหตุผลสารพัดมันก็ฟังไม่ขึ้นยูเครนมีสิทธิ์ป้องกันตัวเองนะครับเพราะว่าถูกลุกรานรัสเซียจะมาโวยวายใส่คนนั้นคนนี้ว่าส่งอาวุธให้กับยูเครนทำให้สงครามไม่จบไม่ได้มันเหมือนโจรปล้นบ้านแล้วโจรเนี่ยโวยวายว่าเจ้าบ้านเนี่ยต่อสู้ขัดขืนการปล้นพอมีคนมาช่วยเจ้าบ้านนะครับก็โดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดต่อสู้ขัดขืนโจรทำให้เกิดการต่อสู้ทำร้ายร่างกายโจรทำให้โจรเนี่ยปล้นไม่สำเร็จในระหว่างที่ยูเครนเจ้าบ้านกับรัสเซียโจรปล้นบ้านต่อสู้กันอยู่นั้นนะครับ เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ก็ได้มีโทรเลขจากกองบัญชาการกองทัพอากาศของยูเครนแจ้งมาว่าหน่วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของยูเครนเนี่ยได้โจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดsu-34 ของรัสเซียตกซึ่งมันก็ตกใกล้กับเมืองอิสเซียมอยู่ในภูมิภาคคาคีฟนับว่าเป็นsu-34 ลำที่เท่าไหร่ไม่รู้ของรัสเซียถูกยิงตกในยูเครนอันนี้จริงๆก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ตกมาแล้วแต่ว่าที่แปลกใจคือตรงที่su-34 ไม่ปรับปรุงเลยครับรู้ว่าบินเข้ามามีโอกาสถูกยิงตกได้สูงมากการยิงsu-34 ได้ในครั้งนี้ไม่ชัดเจนว่านักบินนี่ปลอดภัยไหม นอกจากsu-34 แล้วก็ยังสามารถยิงโดรนโอลานเชนนี้ได้ด้วยนอกจากนี้กองทัพอากาศของยูเครนก็โต้กลับโดยใช้เครื่องบินนี่แหละครับโจมตีทางอากาศสามารถทำลายระบบจรวดแล้วก็คลังแสงของรัสเซียถูกทำลายไปหลายแห่งสร้างความเสียหายกับรัสเซียเป็นอย่างยิ่งแล้วก็มีข่าวว่ารัสเซียนะครับทำลายคลังอาวุธของยูเครนนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันคือตัวเลขการสูญเสียยูเครนรายงานว่ารัสเซียเสียทหารไปแล้ว 32,300 นายส่วนรัสเซียนี่รายงานตัวเลขต่ำกว่านี้มากความน่าสนใจอีกอย่างก็คือกำลังทางอากาศของยูเครนนะครับจะได้รับการสนับสนุนหรือไม่ผลงานดีขนาดนี้เครื่องบินคงยากแล้วละครับระบบป้องกันนี้ง่ายกว่าเพราะรัสเซียก็ไม่ได้ใช้เครื่องบินมากมายเท่าไหร่ Iron Dome อันนี้น่าสนใจนะครับถ้ายูเครนได้มาเนี่ยก็จะสามารถสกัดขีปนาวุธร่อนและก็เครื่องบินได้ด้วยรัสเซียอย่าโวยวายนะครับจำไว้เลยตัวเองเนี่ยมาบุกเขานั่นคือความจริงที่ต้องรู้